ชมพู่อารยาแต่งตัวเบาๆรับวันคริสต์มาสแต่โดนสามีแซวแรง ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ถือเป็นเทศกาลวันคริสต์มาส วันที่หลายคนต่างเฝ้ารอที่จะได้จัดงานเฉลิมฉลองที่พร้อมหน้าพร้อมตาไปด้วยครอบครัวและเพื่อนฝูง หรือเรื่องที่เฝ้ารอเพื่อจะได้แต่งตัวแฟนซีเข้ากับเทศกาลอย่างสนุกสนาน และงานนี้เองทำให้ชาวเน็ตหลายคนจับตามองไปที่ชมพู่อารยา เพราะเธอนั้นถือเป็นตัวแม่เรื่องแฟชั่นอันดับต้นๆของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ และที่ผ่านมานั้นเธอมักจะเต็มที่กับการแต่งตัว มีสไตล์แฟชั่นแบบเด็ดๆมาเป็นไอเทมฮิตให้ผู้คนได้แต่งตามอยู่เสมอ ซึ่งสาวชมพู่ก็ได้โพสต์รูปภาพลงในอินสตาแกรมเป็นภาพที่เธอนั้นสวมใส่เดรสยาวสีเขียวปริ้นท์พร้อมด้วยเสื้อคลุมไหมพรมแขนยาวสีแดงแต้มลายขาว ซึ่งสวมใส่แบบกลับหลัง พร้อมทั้งมีผ้าพันคอแบบเดียวกับกระโปรงและยังมีถุงน่องสีเนื้อลายแดงเขียวอีกด้วย ก่อนจะระบุแคปชั่นว่า สามีถามว่าแต่งตัวเป็นต้นคริสต์มาสทำไม แน่นอนว่าแคปชั่นนี้ต่างเรียกรอยยิ้มจากเหล่าชาวเน็ตได้เป็นอย่างดี เพราะถือเป็นการแซวกันที่น่ารักมากเลยทีเดียวจ้า